บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้เราพบกันประจำวันเสาร์ที่1เดือนเมษายนปีค.ศ. 2017 ในหัวข้อ เมื่อได้แปลว่าไม่ได้ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ 22 ถึง 28 นะครับ พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 22 ถึง 28 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เรารู้อยู่ว่าบรรดาสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้นกำลังคร่ำครวญ และผจญความทุกข์ยากด้วยกันมาจนทุกวันนี้ และไม่ใช่เท่านั้น แต่เราทั้งหลายเองด้วยผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรก ตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าทรงให้เป็นบุตร คือที่จะทรงให้กายของเราทั้งหลายรอดตาย เหตุว่าเราทั้งหลายรอดแม้เป็นเพียงความหวังใจ แต่ความหวังใจในสิ่งที่เราเห็นได้หาเป็นความหวังใจไม่ โดยว่าใครเล่าจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น แต่ถ้าเราทั้งหลายคอยหวังใจในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็น เราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้น ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา ในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำและพระองค์ผู้ทรงชันสูตรใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามที่ชอบพระทัยพระเจ้า เรารู้ว่า พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ 22 ถึง 28 นะครับเป็นถ้อยคำและก็เรื่องราวที่จะร่วมสามัคคีธรรมผ่านทางรายการมานาประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ในหัวข้อ เมื่อได้แปลว่าไม่ได้ ฉันขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้ปรนนิบัติแม่ในช่วงที่ท่านต่อสู้กับมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อยาไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น ท่านจึงตัดสินใจหยุดรับการรักษา ท่านว่า แม่ไม่อยากทรมาน อยากใช้วาระสุดท้ายกับครอบครัวอย่างเป็นสุข พระเจ้ารู้ว่าแม่พร้อมจะกลับบ้าน ฉันคร่ำครวญต่อพระบิดาในสวรรค์ผู้เปี่ยมด้วยความรัก แพทย์ผู้ประเสริฐ ด้วยความมั่นใจว่าทรงทำการอัศจรรย์ได้ แต่การตอบตามคำทูลขอของแม่ หมายถึงการตอบปฏิเสธฉัน ฉันยอมจำนนทั้งน้ำตา ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่นานนัก พระเยซูได้รับแม่ไปสู่นิรันดร์กาล ที่ปราศจากความเจ็บปวด ในโลกที่มีบาป เราจะพบกับความทุกข์จนกว่าพระเยซูจะกลับมา ธรรมชาติของบาป ความเข้าใจที่จำกัด และความกลัวความเจ็บปวด อาจทำให้ความสามารถในการอธิษฐานผิดเพี้ยนไป ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชน ตามที่ชอบพระทัยพระเจ้า ทรงเตือนว่าพระองค์ทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง แม้การตอบคำอธิษฐานของผู้อื่น อาจหมายถึงการปฏิเสธเราก็ตาม เมื่อเรายอมรับว่าเราเป็นส่วนเล็กๆในแผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะพูดได้เหมือนอย่างแม่ของฉันว่า พระเจ้าประเสริฐ เท่านี้ก็เพียงพอ ไม่ว่าพระองค์ตอบว่าอย่างไร ใจแม่ก็สงบ เรามั่นใจในความดีของพระเจ้า เราจึงไว้วางใจได้ว่า จะทรงตอบคำอธิษฐานทุกคำตามน้ำพระทัยและเพื่อเกียรติของพระองค์ข้าแต่พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงสัตย์สุจริตในการดูแลชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ตามแผนการอันสมบูรณ์ของพระองค์สำหรับทุกคน ทุกวัย และทุกวินาที จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมมีข้อสงสัยบางประเด็นบางประการนะครับ ก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน และก็รวมไปถึงในส่วนของรายการที่รับฟังในขณะนี้นะครับ ถ้าหากว่าต้องการอยากจะนำไปเปิดออกอากาศ ผ่านทางสถานีวิทยุนะครับ หรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ติดต่อมาได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับ จ่าหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน.
35 ปรฝ.หัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า คำตอบของพระเจ้าฉลาดกว่าคำอธิษฐานของเรา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้าไม่รู้ว่าเหตุใดพระเจ้าแสดงพระคุณประหลาด เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอาด ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไร เมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ว่าเมื่อใดเสด็จมาเวลาเช้าสายบ่ายเย็น หรือข้าต้องถึงความมรณะหรือได้พบในเวลา ไม่รู้ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้าเห็นบาปอย่างไร หรือเมื่ออ่านคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้